สล็อตเป็นเหตุ ลูกจ้างสาวร้านทองแอบลักทองไปขายใช้วิธีขโมยทีละนิดได้ไปเป็นล้านสารภาพติดพนันออนไลน์งอมแงมต้องเติมเล่นตลอด นายจักรกมลตันติรัศมี สี่สิบแปด ปีเจ้าของร้านทองย่านสำโรงใต้จังหวัดสมุทรปราการนำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.สำโรงใต้หลังพบพฤติกรรมลูกจ้างก่อเหตุลักทรัพย์สร้อยทองรูปพรรณในร้านของตนหลายครั้งตลอด หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมา ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานก่อนอนุมัติขอศาลออกหมายจับนางสาวจิราพรพวงมาลัยอายุ สามสิบสาม ปีในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างและจนสามารถตามจับกุมตัวได้ที่บ้านพักในชุมชนบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวจิราพรรับสารภาพว่าก่อเหตุหลายครั้งจำไม่ได้ว่าขโมยไปทั้งหมดเท่าไหร่คาดว่าน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ส่วนที่ทำไปเพราะติดการพนันออนไลน์สล็อต โดยจะเอาทองที่ขโมยมาครั้งละ หนึ่งถึงสาม บาท จ้างคนรู้จักนำไปขายที่ร้านทองของนายจ้างในอีกสาขาวันไหนที่ขโมยทองมาได้จะจ้างคนไปขายทันทีแล้วนำเงินที่ขายทองได้เข้าบัญชีเติมเงินเล่นสล็อตและใช้จ่ายในบ้าน นายจักรกมลอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของร้านทองกล่าวว่าตนเห็นลูกจ้างใช้เงินเกินตัวผิดปกติมีเงินซื้อของให้ลูกเยอะผิดปกติจึงเริ่มสงสัยติดต่อไปที่ร้านสาขาสองที่น้องชายดูแล ว่ามีทองที่ร้านไปขายที่สาขาสองบ้างไหมทางน้องชายเช็คแล้วบอกว่ามีมาขายหลายครั้งตนจึงเริ่มไล่ดูกล้องวงจรปิดที่ร้านจนพบพฤติกรรมของลูกจ้าง นำทองซ่อนไว้ในแขนเสื้อและพบว่ามีการขโมยบ่อยครั้งระยะ หกถึงเจ็ด เดือนนี้ขโมยไปถึง สี่สิบถึงห้าสิบ บาท มูลค่ากว่าล้านบาทยืนยันไม่มีสงสารและขอดำเนินคดีถึงที่สุด